สวัสดีครับ วันนี้รีวิวรีวิวนะครับ ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าบวกเดินหอบ M Pro นะครับ ติดตั้งใน วีโก้แชมป์ อ่ะไปลองดูกันนะครับ รถคันนี้รถลูกค้านะครับ จากนครสวรรค์ อ่ะ เกียร์ว่าง สตาร์ทเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวแจ้งให้ดูงี้ก่อนไฟขึ้นปกตินะครับ หน้าจอไม่มีไฟโชว์ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ดู เห็นไหมหนึ่งหัวหนึ่งหัวที่ขาคันเร่งอีกหนึ่งหัวกลับไปสายเดิมของรถ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่ออนุกรมมานะครับ อ่ะไปลองดูกันนะครับ อันนี้ remap มาคันเร่งค่อนข้างจะไว เอ้ยคันแค่คันเร่งไม่ค่อยไวมันจะหน่วงแต่รถควันมีควันนะครับลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ควันนะครับมีควันนะครับ หน้าจอหน้าหน้าโหมดคันเร่งแบบนี้ตัวเลขธรรมดาเนี่ยคือเหยียบได้เลยสามารถเบิ้ลเหยียบได้เลยอันนี้คือโหมดคันเร่งนะครับ มันจะมีความไวทั้งหมดเก้าระดับเก้า step ความไว อันนี้ผมจะลองให้ดูว่ามันได้ผลจริงไหม ผมจะเร่งขาอยู่กับที่นะครับดูที่ขาดูที่รอบเครื่อง เร่งไว้ประมาณสักพันห้าผมกดเข้าโหมดไปเลยนะนิ่งๆครับขาห้ามขยับ กดเลย มันจะเร่งขึ้นไปเองนะครับ เห็นไหมครับ หกเจ็ดแปดขากับที่นะครับเห็นไหมอันนี้คือความไวนะครับ ก็คือว่าเราแตะแค่นิดเดียวแต่รอบขึ้นไวเลยเห็นไหม เห็นไหม หน้าจอในโหมดคันเร่งแบบนี้ถ้าเราจะปิดควันนะครับ กดค้างไว้สักเกือบสิบวิกดค้างไปเลย มันจะขึ้นเป็นตัว L แล้วมันก็ดับไป ดับไปแล้วนะครับ อันนี้คือโหมดปิดควันนะครับเดี๋ยวลองดูกันควันจะออกไหมผมจะเหยียบคันเร่งจมเลยนะดูนะ เหยียบจม เหยียบจม นี่นะครับจมนะครับ รอบเครื่องอยู่สี่พันนะครับควันไม่ออก อ่าควันไม่ออกนะครับก็ จมจริงหน้าจอจะดับไปอย่างนี้นะครับไม่ใช่กล่องเสียนะครับปกติ อ่าจะจะเปิดอ่ะแล้วก็กดค้างไว้กับสิบวิ เดี๋ยวมันจะกลับมาอยู่เลขเก้าเหมือนเดิมมามาแล้วทีนี้เบิ้ลติดแล้ว เบิ้ลควันมาเหมือนเดิมแล้ว เห็นไหมครับฟังเยอะนะครับอ่าต่อไปจะเป็นฟังก์ชันโหมดหอบนะครับกดต่อจากเลขเก้าจะเป็นโหมดหอบคือโหมด H อันนี้คือบอกแล้วว่าเริ่มเข้าโหมดหอบ มันก็จะไล่ขึ้นไปไล่ไล่ไปตั้งแต่ เอช ศูนย์ จนถึง เอช เก้า เอช ศูนย์ แล้วก็ไล่ไปเลยครับ หอบเบอร์หนึ่งหอบเบอร์สองหอบเบอร์สามตัวขึ้นต้นด้วย H มันนะครับขาคันเร่งจะไม่ทำงานหมดพวกนี้ หอบเบอร์สี่หอบเบอร์ห้าหอบเบอร์หกหอบเบอร์เจ็ดหอบเบอร์แปดหอบเบอร์เก้านะครับทีนี้อยากลองที่หอบเบอร์ไหนก็กด save โดยการกดค้างนะครับดู มันจะกระพริบแล้วปล่อยมือเลยอ่าอันนี้ผม save ไปแล้วนะหอบเบอร์เก้า แต่มันจะยังไม่หอบเพราะว่าเรายังไม่เปิดคันเร่งเราเปิดคันเร่งไปหนึ่งเบอร์เบอร์อะไรก็ได้แค่ใส่แค่เบอร์หนึ่งมันก็หอบแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะหอบมันเอง ปล่อยนิ่งๆเลยเดี๋ยวมันจะหอบมันเอง อันนี้หอบยานยานนะครับหอบเบอร์เก้า เราเราครับ บางท่านถามว่าหอบขับได้ไหมขับได้นะครับแต่คันเร่งนิดเดียวมันจะหยุดหอบสมมุติตอนนี้หอบอยู่นะครับดูรอบไมล์นะครับ แค่เราแตะคันเร่งเบาๆ เห็นไหมมันจะหยุดหอบเองอัตโนมัติเลย ปล่อยไว้มันก็จะกลับมาทำงานหอบหอบของมันต่ออีกเนี่ยปล่อยไว้เฉยเดี๋ยวมันก็หอบมันต่อดูรอบไมล์นะรอบมันจะกระดิก ถ้ามันหอบอะแป๊บเดียวครับ อ่ากลับมาหอบอีกแล้วนะครับ อันนี้คือหอบนะครับ นี้หอบทีๆได้ไหมวีโก้ได้ครับสบายมากหอบทีๆหอบเบอร์หนึ่งเลยครับ หอบ เอช หนึ่ง เอช สอง ใส่เข้าไปเลยหอบอ่าผมลอง เอช หนึ่ง เลย อยากรู้มันจะถี่ได้สักแค่ไหนวีโก้เหมือนเดิมครับใส่คันเร่งไปหนึ่งเบอร์เบอร์อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์เดียวกับเสียงหอบ อันนี้หอบถี่นะครับลองฟังดู แป๊บเดียวครับ โรตารี่นะครับแล้วเรา อ่า หอบเล้ามากครับวีโก้ กล่องตัวนี้คือกล่องคันเร่งไฟฟ้าบวกเดินหอบนะครับ Mpro นะครับสนใจติดต่อมาได้ที่ตัวแทนจำหน่ายกล่องซิ่ง Mpro นะครับสวัสดีครับ